ที่อยากจะเที่ยวเมืองไทย ที่ไหนยังไงก็อินเทรนด์
ป้าตุ่นเป็นยังไงบ้างคะเมื่อคืนหลับสบายไหมคะ
โอ้หลับสบายมากเลยค่ะ
อืม
โอ้อากาศดีด้วย ไม่ต้องเปิดพัดลมเลย
<laughs> นอนกันสบายเลยเพราะว่าที่นี่สบายมากเลยนะคะลมก็เย็นเนอะ
สบายเลยเนาะ ใช่ใช่ อืม
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าที่เล็กๆแบบเนี้ย เขาคิดได้ยังไง ว่าเขาได้ทำแบบเนี้ย จากเล็กๆมาเป็นที่ทำให้สถานที่ร่มรื่นมีต้นไม้มีศิลปะนี่ขนาดอยู่ ไม่ไกลจากกรุงเทพมากเนาะ
จริงๆแล้วนะคะป้าตุ่นใกล้ๆกรุงเทพเนี่ยก็จะมีที่ที่เราคาดไม่ถึงอีกเยอะแยะเลยค่ะเป็นที่เล็กๆค่ะแต่ว่าน่ารักแล้วก็สงบร่มรื่นให้เรามาพักผ่อนพักกายพักใจค่ะ
เมื่อคืนโบพาป้าตุ่นมาพักกันที่สวนศิลป์บ้านดิน ที่นี่นอกจากจะเป็นที่พักร่มรื่นแล้ว ก็ยังเป็นธรรมชาติสถานเพื่องานศิลปะอีกด้วยค่ะ วันที่เรามาพัก โชคดีมีการแสดงจากสวนศิลป์บ้านดินให้ชมด้วย ขอบอกว่าเพลินใจจนไม่อยากจะลุกไปไหนจริงๆค่ะ
นี่ค่ะที่ป้าตุ่นสงสัยนะคะว่าใครกันน้าที่เป็นคนสร้างที่นี่ขึ้นมานะคะ วันนี้ค่ะรายการเราได้รับเกียรติจากคุณมานพมีจำรัดหรือว่าครูนายค่ะ เป็นผู้อำนวยการสร้างสวนศิลป์บ้านดินแห่งนี้ มีแรงบันดาลใจยังไงคะที่สร้างที่นี่ขึ้นมาเป็นเหมือนกับศิลปะสถานค่ะ
ต้องบอกว่าแรงบันดาลใจคือเรื่องของโอกาสครับผม
ค่ะ
อือฮึ
ตอนผมเป็นเด็กๆเนี่ยคือส่วนใหญ่เวลาเราหาโอกาสต้องหาเอง อย่างเช่น ผมอยากเป็นนักแสดงใช่ไหมครับผมผมก็ตระเวนเข้าไปในกรุงเทพกว่าจะได้เรียนรู้งานศิลปะกว่าเราที่จะได้เรียนรู้ acting สักอันหนึ่งอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกมันเป็นเรื่องลำบากมากๆแต่ด้วยด้วยระยะเวลาที่ ยี่สิบ กว่าปีที่พยายามไปต่อสู้ดิ้นรน แล้วก็พยายามไปหาโอกาสจนเจอครูเล็กภัทรวดีครับผมท่านก็พาผมไปเรียนต่างประเทศต้องบอกว่าเรียนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ประเทศนะครับผมและทุกเทคนิคทั่วโลกเลยพอเราได้ความรู้ตรงนั้นเราได้ความรักจากผู้ใหญ่เราได้เขาเรียกเราเราได้อยู่ในสังคมที่ดีขึ้นเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะเด็กๆส่วนใหญ่ก็อยากเป็นดาราไงอยากเป็นดาราอยากอยู่หน้ากล้องเพราะฉะนั้นเด็กๆจะโดนหลอกซะส่วนใหญ่ก็เลยรู้สึกว่าอยากกลับมาตั้งฐานแล้วก็มาฉีดวัคซีนให้ให้ให้เด็กๆในชุมชน
อืม อืม ใช่ อือฮึ
เพราะจริงๆแล้วเด็กๆในชุมชนก็ไม่ได้มีตังค์อะไรมากมายเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นโอกาสดีที่ ที่พอถึงวัยหนึ่งก็อยากที่จะทำงานให้กับสังคมอะไรพวกนั้นนะครับผม
อือฮึ
ก็เลยกลับมาพอมาถึงปุ๊บไอ้สิ่งที่เราคิดก็ก็สำเร็จนะครับอย่างเช่นเด็กๆก็สนใจศิลปะแล้วผมก็ได้ได้สอนศิลปะเนี่ยอย่างเช่นการเต้นรำการรำการดนตรีแม้กระทั่งการกินอาหารบนโต๊ะการแต่งตัวการใช้ช้อนส้อมซ้ายขวายังไงการอยู่การกินปูที่นอนยังไงคือสอนแบบเป็น
อือฮึ อือฮึ
art living เลยครับผม
เด็กนี่คือเด็กขนาดไหนคะที่เริ่มเรียนได้
เริ่มเรียนจริงๆแล้วเด็กที่ที่ส่วนใหญ่มาเองก็คือสักประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เป็นต้นไปนะครับผมแต่พอคุณพ่อคุณแม่เขารู้ว่าที่นี่สอนศิลปะทุกประเภทเนี่ยก็พาเด็กมาตั้งแต่ห้าขวบหกขวบมาวิ่งเล่นกันในสวนเพราะผมเชื่อว่าจริงๆแล้วธรรมชาติสถานเนี่ยเขาจะสอนให้เด็กเนี่ยมีความงามในหัวใจอะไรพวกนั้นนะครับผม
แล้วอย่างรุ่นแม่เนี่ยจะเข้ามาเรียนต่อด้วยเนี่ยได้ไหมคะ
จริงๆต้องบอกว่างานงานศิลปะและงานอาร์ตเนี่ยไม่มีไม่มีขอบเขตของอายุนะครับผม
อ๋อเหรอ
คืออาณาจักรที่เปิดกว้างมากๆเพราะฉะนั้นจริงๆต้องบอกว่ายิ่งคนมีอายุสิครับผมยิ่งเรียนรู้ได้ดีแล้วก็จะยิ่งเข้าใจเพราะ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 คนมีอายุเนี่ยจะมีประสบการณ์นะครับผม
อืม สงสัยต้องมามาเรียนด้วยแล้วมั้งคะ
ครับผมยินดีครับ
แล้วจากที่สอนเด็กในชุมชนเนี้ยค่ะ หลังๆมาเนี่ยเริ่มมีเด็กจากในกรุงเทพหรือว่าบริเวณใกล้เคียงเนี่ยเข้ามาเรียนเพิ่มมากขึ้นไหมคะ
ครับผม ต้องบอกว่า เราทำกว้างขึ้นนะครับผมโดยที่เราไม่ได้รู้ตัวเหมือนกันเพราะเราก็ตั้งใจที่จะสอนเราทุกวันทุกวันเพราะนั้นเด็กที่เจ็ดเสมียนเนี่ยตอนแรกเขาก็มานะครับผมแล้วบางคนก็ไม่เสียตังค์นะฮะ
อือฮึ
ค่ะ
คือบางคนก็เสียตังค์บางคนก็ไม่เสียตังค์ก็แล้วแต่ว่าครอบครัวใครจะแบบ
อืม
พอจะ support หรือว่าพอจะให้เราได้บ้างนะครับผมหลังจากนั้นพอเราทำงาน All About ที่ที่ตลาดนะครับผมข่าวก็เริ่มครับเอ้ยพี่นายมาสอนการแสดงที่ที่ที่ราชบุรีปกติพี่นายจะสอนการแสดงอยู่ที่ที่ซอยวัดระฆังของกุเลยพัทรวดีครับผมเขาเริ่มรู้สึกว่าเอออยากเอาลูกหลานแบบมาเที่ยวต่างจังหวัดด้วยจังเลยแ
ค่ะ เออ
อือฮึ
ล้วมันก็อยู่ใกล้กรุงเทพครับผมเ
ใช่
ใช่
ขาวิ่งมาห้าสิบนาทีชั่วโมงหนึ่งก็ถึงแล้วแล้วก็มีที่พักด้วยมีอะไรด้วยต่างๆเขาก็เลยชอบที่ที่จะมาเรียนกันแต่ก็บางคนนะฮะอยู่ถึงนู่นเนี่ยสีลมสาทรก็จะวิ่งมาเพื่อจะมาเพ้นรูปหนึ่งรูปแล้วกลับบ้านสบายใจอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็เหมือนกับมาพักผ่อนมาต่างจังหวัดด้วย
อืม
ใช่ครับผมครับผม
นะคะ มาที่นี่แล้วรู้สึกรีแลกซ์อะค่ะ
ใช่ครับผมเพราะว่าเรา
อยู่ใกล้กับธรรมชาติ
ต้องบอกว่าตรงนี้เราทำแบบจริงๆหลายคนจะบอกว่าเป็นรีสอร์ทหรือเปล่าเป็นโรงแรมหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่าผมมีความว่าตรงนี้ไม่ใช่รีสอร์ทไม่ใช่โรงแรมคือเป็นบ้านนะครับผม
ค่ะ
เป็นลม
บ้านที่บ้านแห่งการเรียนรู้ครับผมเพราะฉะนั้นใครเนี่ยทุกอย่างจะสบายๆ
ครูนายสะกดเราสองคนด้วยแนวคิดโดนใจจริงๆค่ะ วันนี้ครูนายมีเวลาให้กับพวกเรา ก็เลยได้เดินชมผลงานสวยๆรอบสวนศิลป์กันด้วยค่ะ
ต้องบอกว่าตรงนี้ผมทำไว้สำหรับเป็นแกลเลอรี่เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าถ้าเราจะเป็นศูนย์ศิลป์หรือเราจะเป็นอะไรที่เด็กๆมาเที่ยวมามาชมอะไรต่างๆผมเนี่ยมันน่าจะมีเรื่องของไอ้แกลเลอรี่เรื่องของร้านอาหารเรื่องของ gift shop อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเวลาที่ผมทำเป็นอัศจรรย์ขึ้นมาแล้วเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าข้างใต้น่าจะใช้ประโยชน์ได้ก็เลยเป็นรูปของศิลปินต่างๆของศิลปินโพธารามศิลปินราชบุรีเนี่ยเขาก็มามาวางเอามาให้ให้ให้ได้ชมให้ต่างๆ
อืม
แต่ต้องบอกว่าศิลปะพวกนี้ก็คือเราเคลื่อนที่ตลอดนะครับบางทีที่ที่ไหนเขาอยากขอแบบให้ไปร่วมทำแกลเลอรี่ไปแสดงผลงานต่างๆเนี่ยศิลปินเขาจะไปนะครับแล้วบางบางภาพผมก็ซื้อมาจากสมุทรสาครบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับผมคือเจออะไรผมก็จะชอบซื้อมาผมแล้วก็บางทีเขาให้บ้างเขาทิ้งบ้างก็ไม่รู้จะไปเก็บไว้ไหนต่างๆพวกนี้ครับผมก็ก็เอามาแล้วก็รวบรวมก็จัดวางไว้ที่ตลอดเลยครับผมแล้วบางครั้งผมก็จะมีแบบเป็น
อือฮึ
installation นะฮะคือจะเอามาจัดวางมีแท่นเล็กๆมีมือมีอะไรงานประติมากรรมนะครับผม
มีแบบเอาผลงานเด็กมาโชว์กันมาแข่งกันอะไร
อืม
ใช่ใช่มีมีแต่จริงๆผมผมไม่ค่อยเน้นการแข่งขันนะครับผมก็คือส่วนใหญ่เด็กเขาวาดอะไรเสร็จเขาก็จะมาบางทีมาแขวนบ้างต่างๆพวกนั้นครับผมแล้วบางทีเขาก็จะมาเดินเป็นเหมือนแบบจงกรมกันอ่าจากตรงนั้นแล้วก็พุ่งออกอีก
อย่างงี้บ้างไหมคะ
อืม
ทางหนึ่งเดินเป็นวงกลมอะไรพวกนี้ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยผมก็อยากให้เขาเป็นอะไรที่เรียบง่ายแล้วก็อย่างหินเนี่ยหลายๆคนก็ถามว่าเฮ้ยเป็นแกลเลอรี่มีรูปแล้วทำไมเอาหินมาลงผมก็อ้าวตรงนี้ผมชอบมากๆเลยเพราะว่าดินเขาต้องมีที่หายใจครับ
อ
คือถ้าเราเทเป็นืปูนเขาหรือว่าไปปิดเขามากๆปุ๊บเนี่ยพอฝนตกมาน้ำท่วมอีกก็ต้องกวาดต้องล้างต้องเช็ดเพราะฉะนั้นเวลาฝนสาดปุ๊บก็จะซึมลงไปเลย
ม อืม ซึมลงไปเลย
ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบให้เด็กได้เรียนรู้การเดินบางบางทีนะครับผมบอกให้เด็กได้ถอดรองเท้าเลย
อ๋อใช่
แล้วก็ถอดรองเท้าปุ๊บเนี่ยเขาจะระระวัง
ใช่ ใช่ใช่
ระวังเขาจะค่อยๆเดินเขาจะสัมผัสว่าเออมันเจ็บมันอย่างงู้นอย่างนี้เพราะผมรู้สึกว่าการที่เราได้แบบสัมผัสกับแผ่นดินสัมผัสกับอะไรที่มันเป็นดินเป็นหินเป็นทรายเป็นน้ำเนี่ยผมว่าเขา
อืม
มันมันให้พลังอะ
มันก็แข็งแรง
อย่าง ใช่อย่างอย่างครั้งแรกที่ผมมานอนที่บ้านดินเนี่ยผมรู้สึกว่าโอ้โหแบบได้พลังจากธรรมชาติเยอะมาก
ไกลแค่ไหน ไม่สำคัญแค่มีเธอกับฉัน ก็พอแล้วไม่ว่าจะไปที่ไหนใต้ฟ้าเมืองไทยก็งดงาม
หากใครชอบเรื่องของการแสดงและงานศิลปะแล้วก็ มาที่นี่คุณจะได้แรงบันดาลใจกลับไปอีกเยอะเลยล่ะค่ะ พักกันสักครู่ ช่วงหน้าได้เวลาของป้าตุ่นขาช็อปแล้วล่ะค่ะ
คุณมานพมีจำรัดเป็นศิลปินทุนภัทรวดีเธียเตอร์ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีความสามารถด้านการออกแบบและกำกับลีลาและเป็นศิลปินยอดเยี่ยมจนได้รับรางวัลศิลปาธรสาขาศิลปะการแสดงร่วมสมัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จากกระทรวงวัฒนธรรม
ที่อยากจะเที่ยวเมืองไทย ที่ไหนยังไงก็อินเทรนด์